สวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาของ patch 0.2.0 กันนะทุกคนหลังจากที่เขามีการไลฟ์สดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใน patch นี้จะมีเนื้อหาหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของลีกใหม่นั่นเองเนาะก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะเป็นลีกใหม่แน่นอนเนาะซึ่งในลีกใหม่นี้ก็จะเป็นการเริ่มเล่นใหม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับลีก Standard ที่เป็นลีกเดิมของเราเนาะที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับตัวละครเดิมของเราเนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะที่เราเล่นมาปั้นมาหรือหาของมาใดๆก็ตามเนาะไม่ได้ถูกลบไม่ได้ถูกรีทิ้งทั้งนั้นนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าลีกใหม่เนี่ยมันคือการเปิดเหมือนเป็นเซิร์ฟใหม่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคนให้เรามองว่ามันคือเซิร์ฟใหม่นั่นแหละที่ในเซิร์ฟใหม่นี้เราก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับที่มันมีคอนเทนต์ใหม่ๆให้เราเล่นประมาณนั้นนะแต่ว่าในลีก Standard ของเราเนี่ยเราก็จะยังสามารถย้อนกลับมาเล่นได้ตลอดเลยนะอยากจะเล่นตอนไหนก็ได้เพื่อนๆจะยังอยากเล่น Standard อันเดิมอยู่ก็ได้นะครับอันนี้คือมันไม่ได้มีการถูกลดอะไรเนาะเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะไปเล่นลีกใหม่ไปเริ่มใหม่พร้อมๆกันกับทุกๆคนเนี่ยของเท่ากันหมดเริ่มจากศูนย์เท่ากันหมดอะไรแบบนี้ก็ให้ไปเล่นที่ลีกใหม่แทนเนาะแล้วก็พวกคอนเทนต์ใหม่ต่างๆนะครับผมที่จะเข้าในลีกใหม่เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเขาก็จะอัพเข้ามาให้ในลีก Standard ด้วยเหมือนกันนะก็ไม่เข้าใจว่าทำแบบนั้นไปทำไมนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ดีแหละสำหรับคนที่ขี้เกียจไปฟาร์มใหม่เนาะไม่มีเวลาเล่นใหม่นะก็เล่นในลีก Standard เหมือนเดิมก็ได้โดยที่ยังได้เล่นคอนเทนต์ใหม่ๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงนะถ้าเราเล่นใน Standard ว่าคนเนี่ยก็จะหายกันไปเยอะนะครับแล้วก็พวกค่าเงินต่างๆเนี่ยมันเฟ้อไปเยอะแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยมีความคล่องในการซื้อขายนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้มีคนแบบเล่นใน Standard เยอะมากนักเนาะทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลาสใหม่เลยก็ Ascendancy ใหม่เนาะซึ่งคลาสใหม่รอบนี้เนี่ยก็จะเป็น huntress นั่นเองนะครับทุกคนเราก็จะได้เล่นอาวุธใหม่นั่นก็คือหอกนั่นเองเนาะซึ่ง huntress เนี่ยเขาก็จะมี Ascendancy ใหม่อยู่ 2 คลาสด้วยกันนะครับก็คือ Ritualist และก็ Amazon นั่นเองนะซึ่งจุดเด่นของ Ritualist เนี่ยก็เราจะสามารถใส่แหวนได้ 3 วงนะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มโบนัสของพวกสร้อยหรือว่าแหวนประมาณนั้นนะครับทีนี้ในส่วนของ Amazon เนี่ยเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับก็จะเด่นในเรื่องของการโจมตีธาตุหรือว่าโจมตีเพียวๆเป็นหลักนะครับทุกคนก็จะมีพวกเพิ่มอัตราหลบหลีกนะครับหรือว่าความแม่นยำเนาะที่แบบสามารถแปลงความแม่นยำนะครับให้เป็นอัตรา critical ได้อะไรทำนองนั้นนะแล้วนอกจาก2 Ascendancy นี้แล้วนะครับก็จะมี Ascendancy ของอาชีพอื่นๆด้วยนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Warrior นะครับผมที่ชื่อว่า The Smith of Kitava นะจุดเด่นของคลาสนี้นะครับก็คือเขาสามารถตีอาวุธหรือว่าชุดเกราะให้ตัวเองได้เนาะแล้วก็เขาสามารถเพิ่ม mod ให้กับ ชุดเกราะของตัวเองได้ด้วยเนาะแต่ว่าต้องเป็นชุดเกราะสีขาวที่ยังไม่มี mod เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทำได้นะ ต่อไปก็จะเป็น Tactician นะครับเป็น Ascendancy ใหม่ของ Mercenary เนาะจุดเด่นของคลาสนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่การ support เพื่อนซะส่วนใหญ่นะเหมือนทำมาเพื่อให้เราไปเล่นกับเพื่อนเป็นหลักนะครับทุกคน ซึ่งเขาก็จะมี node ที่เน้นเพิ่มความสามารถของโทเทมนะครับของ banner หรือว่าของ minion เนาะแล้วก็มี skill ที่เพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมตามอาวุธที่เขาถือได้อะไรประมาณนั้นนะ และสุดท้ายนะครับก็คือ Lich นั่นเองก็จะเป็น Ascendancy ใหม่ของ Witch นะ ซึ่ง Lich เนี่ยจุดเด่นของเขาก็จะเน้นไปที่พวก damage Chaos หรือว่าพวกคำสาปต่างๆ และนอกจากนี้เขายังสามารถเอา Jewel มาใส่ใน node skill ของอาชีพเขาได้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ซึ่งมันสามารถเพิ่มความสามารถของ Jewel อันนั้นเนี่ยได้ 100% เลยนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของ skill ใหม่กันบ้างนะครับก็จะมีเพิ่มมาอีก 25 skill แล้วก็ support skill ใหม่อีกเป็นร้อยๆอันเลยนะครับผมแต่ที่เด่นๆเนาะที่มันน่าสนใจที่ทีมงานเขามี footage มาให้ดูเนี่ยอันแรกก็จะเป็น Bind Specter นะครับอันนี้จะทำให้เราสามารถปลุก monster แทบจะทุกตัวในเกมเลยนะมาเป็นลูกน้องของตัวเองได้นะครับโดยการใช้สปิริตเนาะซึ่งพวกนี้สามารถตายแล้วก็คืนชีพได้เองด้วยนะ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นสาย minion มากๆเลยนะครับและอีกอันนึงที่ผมชอบเลยก็อยากจะใช้งานมากๆเลยนะครับก็คือ Summon Loa นั่นเอง อันนี้จะทำให้เราสามารถอัญเชิญน้องโจโกโบขึ้นมาขี่ได้นั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วเนาะให้เราสามารถเดินทางหรือว่าวิ่งใน map เนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะครับแถมเรายังสามารถยิงธนูหรือว่าปาหอกจากบนหลังน้องได้ด้วยนะก็เหมือนแบบเราขี่น้องอ่ะแล้วก็สู้ไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะคือน่าสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็น้องมีเลือดด้วยนะถ้าเกิดว่าน้องโดนตีตายเนี่ยเราก็อาจจะตกจากหลังน้องได้เนาะอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยไม่ใช่ว่าขี่ไปให้มอนลุมเนาะแบบนั้นเนี่ยเราก็สามารถตายได้เหมือนกันนะครับและที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก support gem ต่างๆนะครับผมซึ่งมีเป็นร้อยๆเลยเนาะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะมี gem ไหนที่น่าสนใจบ้างนะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไอเทม unique ใหม่นะครับผมก็มีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มอีกเป็นร้อยๆชิ้นเช่นเดียวกันนะซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าจะมีไอเทม unique ชิ้นไหนที่แบบเป็น meta เหมือนกับพวกเข็มขัดหรือว่าแหวนหรือสร้อยอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะครับทุกคนคือผมอยากจะให้มันมีเยอะๆเนาะเราจะได้แบบฟาร์มของมาขายกันได้เยอะๆหน่อยนะครับผมซึ่งเท่าที่ผมดูใน footage เนี่ยก็มีอันนึงนะครับก็คือชุดนะที่แบบทำให้เราสามารถใช้ศาสตร์ทั้ง3ศาสตร์เนี่ยได้เลยนะครับแค่ใส่ unique ชุดนี้นะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมี unique ชิ้นอื่นๆอีกที่แบบค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของ rune นะครับที่เขามีการเพิ่ม rune ใหม่เข้ามาเนาะอันเดิมของเราเนี่ยมันจะมีแค่ tier เดียวนะครับแต่ตอนนี้เขาเพิ่มขึ้นมาเป็น3 tier แล้วนะในแต่ละ tier ก็จะได้ status ที่เยอะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นพวกแผนที่ใหม่เลยก็ระบบใหม่ๆนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภูตหรือว่าวิญญาณนะครับผมซึ่งอันนี้เราจะเจอได้ตาม map นะสำหรับภูตพวกนี้นะครับมันก็จะมี หลายสีนะแตกต่างกันนะครับสีม่วง สีฟ้า สีทองประมาณนั้น แต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นนะครับหรือว่ามีพลังที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับแล้วก็ภูตพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราวิ่งเข้าไปใกล้นะมันก็จะล่อเราเข้าไปหาศัตรูนะครับแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเหมือนมันจะเข้าไปสิงร่าง monster มั้งตามที่ผมเห็นใน footage เนาะแล้วมันก็จะทำให้ monster ตัวนั้นเนี่ยมี mod หรือว่ามีความสามารถพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็แตกต่างกันไปในแต่ละสีด้วย อย่างเช่นสีม่วงเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นหมีเนาะเป็นออร่าหมีสีม่วงๆโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็โจมตีนะหรือว่าจะเป็นสีฟ้าที่จะกลายเป็นนกฮูกเลยก็กระพือปีกนะครับเพื่อให้มีพายุโผล่ขึ้นมานั่นเองเนาะหรือสีทองนะครับก็จะทำให้ monster เนี่ยมันแยกร่างได้นะมีร่างเงาๆเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนเป็นคล้ายๆเสือประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนะครับที่มันจะอัปเกรดมอน rare เนาะให้กลายเป็นมอน unique ได้ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วนอกจากนี้ monster ที่ถูกภูตพวกนี้สิงเนี่ยถ้าเราสามารถฆ่าได้เนาะมันก็จะ drop item พิเศษเฉพาะกรณีแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนมันก็จะเป็นเครื่องรางนะที่จะ drop ออกมาแตกต่างกันไปตามภูตแต่ละสีด้วยภูตสีทองก็จะ drop เป็นเครื่องรางอีกแบบหนึ่งสีม่วงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมโอเค แล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ใหม่ในช่วง End Game นะครับซึ่งเขาก็จะเพิ่มเข้ามาถึง 7 แผนที่ด้วยกัน ซึ่งตัวอย่าง 1 ใน 7 แผนที่นี้นะครับแผนที่แรกเนี่ยก็จะเป็นอนุสาวรีย์เอโซไมต์นะครับผมซึ่งในแผนที่นี้เนี่ยมันจะมีเสาศิลานะครับทุกคนที่แบบเราสามารถเดินไปเปิดได้นะพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเรียกบอสออกมานะทุกคน แล้วพอเราฆ่าบอสได้ก็จะได้ของรางวัลนะครับแต่บอสตัวใหม่มันก็จะลงมาอีกนะครับแล้วพอเราฆ่าตัวต่อไปได้ตัวใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาอีกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเราจะต้องสู้กับบอสเนี่ยทั้งหมด 10 รอบด้วยกันนะครับบอสแต่ละรอบที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งถ้าเราสามารถกำจัดบอสพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีไอเทมพิเศษที่จะได้เฉพาะแผนที่นี้เท่านั้นด้วยนะครับก็คือ Greater Rune นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น rune พิเศษแบบใหม่นั่นเองนะ แล้วก็อีกแผนที่หนึ่งนะครับก็คือทะเลสาบแตกร้าวนะครับผมเวลาที่เราเดินไปเนี่ยมันก็จะมีพื้นโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะซึ่ง monster ในด่านนี้เนี่ยมันจะถูกสะท้อนนะครับหรือก็คือทุกๆตัวเนี่ยมันจะมี 2 ตัวเสมอนะครับ monster rare เนี่ยเราก็จะเป็นจะต้องสู้กับมัน 2 ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะแล้วก็เพิ่มความท้าทายเข้าไปด้วย แล้วก็พอเราเคลียร์แผนที่จนจบแล้วเนี่ยหรือว่าหาจุดจบของแผนที่ได้แล้วนะครับมันก็จะมีกระจกนะครับที่เราสามารถลุ้นไอเทมใหม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็น base item ชิ้นใหม่นะครับเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งแหวนหรือว่าสร้อยนะครับที่เราสามารถเอาไป craft ให้มันมี mod prefix หรือว่า suffix เพิ่มเติมได้นั่นเองนะแล้วก็จะมีแผนที่ unique ใหม่ด้วยนะครับที่สามารถเอาไว้ฟาร์ม essence ได้น่าจะค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเราดูจากด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับหอคอยนะครับผมแต่ว่ามีคริสตัลคุมอยู่เนาะพอเราเข้าไปข้างในนะครับมันก็จะเป็นถ้ำคริสตัลนะครับทุกคนที่จะมีบอสอยู่ตรงกลางนะแล้วก็มันจะมีเป็นกอง essence อยู่รอบนอกนะครับผมซึ่งถ้าเราเปิดกอง essence ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี monster ออกมา และถ้าเราเคลียร์ monster ได้แล้วเนี่ย essence มันก็จะถูกอัปเกรดขึ้นนะครับจาก essence ธรรมดาให้กลายเป็น essence ชั้นสูงนะครับแล้วก็ essence พวกนี้เนี่ยมันจะถูกยัดเข้าไปใส่กอง essence ของบอสที่อยู่ตรงกลางแผนที่นะ ยิ่งเราเคลียร์กอง monster เล็กๆ ใน map เนี่ยเยอะมากเท่าไหร่นะครับบอสเนี่ยมันก็จะมี essence ระดับสูงเนี่ยเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วทีเนี้ยพอเราไปเปิดสู้กับบอสเนาะคือถ้าเรายัด essence ชั้นสูงใส่บอสเยอะนะครับถ้าเราแพ้ essence ที่เราฟาร์มมาเนี่ยก็หายไปหมดเลยนะแต่ถ้าเราชนะก็คือเราก็จะได้ essence พวกนี้มาทั้งหมดเหมือนกันเนาะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนนะครับและนอกจากนี้ยังมี mechanic ใหม่ด้วยนะก็คือเราสามารถเอา War Orb เนี่ยมายัดใส่กล่อง essence พวกนี้ได้ด้วยนะครับผมเพื่อลุ้นเนาะให้มันมี essence ใหม่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าอัปเกรดจาก essence ธรรมดาให้กลายเป็น essence ชั้นสูงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนก็อยู่ที่ดวงเนาะตาม step ของ War Orb นั่นแหละนะหลังจากนี้เราก็คงต้องพก War Orb ติดเข้าไปในด่านเวลาที่จะฟาร์มกันตลอดแล้วนะครับทุกคนและนอกจากนี้เขาก็ยังมีการเพิ่ม essence ใหม่นะครับผมที่เป็น essence พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก 4 อันด้วยนะแล้ว essence พวกนี้แต่ละอย่างเวลาที่เราเอาไป craft เนาะมันก็จะให้ผลที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะทุกคน อย่างเช่น essence ตามใน footage นี้เนาะก็คือเวลาที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย War Orb ชิ้นถัดไปที่เรายัดใส่ไอเทมนะครับมันจะทำให้เราจะได้ผลของ essence ชิ้นนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2 อย่างเสมออะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบใหม่นะครับผมในช่วง end game เหมือนกันเนาะนั่นก็คือ Rogue Exile นั่นเอง อันเนี้ยให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าคือการ PVP กับ NPC นั่นเองนะครับผมแต่ว่า NPC พวกนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขาจะใส่ของ unique ในตัวด้วย และก็สามารถกลิ้งหลบใช้ skill เหมือนกันกับผู้เล่นเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเป็น NPC หรือ AI ที่แบบเก่งมากๆเลยนะ ถ้าเราบิวมาไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะโดน NPC พวกนี้ฆ่าตายใน map เลยก็ได้นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่า NPC พวกนี้ได้เนาะไอเทมทุกอย่างนะครับที่ NPC พวกนี้สวมใส่มาเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับนั่นรวมถึงไอเทม unique บางอย่างที่ไอเทมใส่มาด้วยเนาะคือในแต่ละครั้งที่เราไปเจอเนี่ย NPC แต่ละตัวมันก็จะใส่ไอเทมมาไม่เหมือนกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยนะที่เราน่าจะสามารถใช้ฟาร์มไอเทม rare ไอเทมโหดๆได้ในอนาคตนะครับทุกคนสำหรับ NPC พวกนี้นะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ 12 ตัวเท่านั้นนะซึ่งมันจะสุ่มเกิดในแผนที่ End Game นะครับผมทีนี้ต่อมาก็จะเป็นพวกกล่องนิรภัยแบบใหม่นะครับผมซึ่งจะเป็นกล่อง unique เนาะก่อนหน้านี้ของเรามันจะมีแค่กล่องธรรมดานะครับซึ่งมันไม่ได้น่าสนใจอะไรเลยเพราะว่าของมันไม่ดีเนาะเราเจอก็แทบจะเดินผ่านไม่ได้เปิดกันเลยนะครับทุกคนแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเป็นแบบ unique เพิ่มขึ้นมานะครับผมซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างเช่น ตัวอย่างกล่องแรกอันนี้นะครับที่มีศพนอนอยู่ด้านบนกล่องเนาะซึ่งกล่องเนี้ยเวลาเราเปิดใช้มันจะเรียก monster rare ออกมานะครับผมแล้วก็มันจะสุ่มเป็น mod ของกล่องเพิ่มขึ้นมานะครับว่า monster rare ตรงเนี้ยมันจะเกิดกี่รอบนะครับตามตัวอย่างเนี้ยน่าจะ 5 รอบนะซึ่งในแต่ละรอบ monster มันก็จะได้ mod พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมันจะทำให้เราสู้ได้ยากมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นตามไปด้วยเนาะแล้วก็อีกกล่องนึงนะครับที่มันจะมีไอเทม unique อยู่ข้างในนะครับผมซึ่งพอเราเปิดใช้มันก็จะมี monster ออกมานั่นแหละแต่ว่าพอเราเคลียร์เสร็จได้แล้วเนี่ยไอเทม unique ที่ drop มามันจะมีมลทินเฉพาะตัวของมันอยู่นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ 2 ใน 4 ตัวอย่างนะครับผมที่เขามีการเปิดเผยออกมาเนาะอีก 2 กล่องที่เหลือเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปหาเอาเองนะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาให้ดูเนาะโอเคทีนี้ก็จะเป็นแผนที่ติดมนทินรูปแบบใหม่นะครับทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นออร่าสีแดงๆขึ้นมาเนาะในแผนที่ที่มีมนทินนะครับซึ่งในแผนที่นี้เมื่อเราเคลียร์ได้นะมันก็จะมีบอสโผล่ออกมานะครับทุกคนซึ่งถ้าเราฆ่าบอสตัวนี้ได้แล้วเนี่ยก็จะมีดอยานีเขาวาร์ปเข้ามาเนาะเพื่อชำระล้างมนทินให้เรานะครับซึ่งพอเราชำระล้างมนทินตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้แต้มเอาไปอัพ Atlas Passive อันใหม่นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาให้เราในเวอร์ชัน 0.2.0 นั่นเองนะครับทุกคนแล้วนอกจากนี้นะครับแผนที่ด้านนอกนะที่ถูกชำระล้างแล้วเนี่ยจากเดิมที่มันมีออร่ามนทินเนาะมันก็จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งด้วยนะครับเพื่อบ่งบอกว่าแผนที่บริเวณนี้เนี่ยถูกชำระล้างไปแล้วนะครับแล้วก็แผนที่ที่มันเป็นมนทินรูปวงกลมสีแดงๆเนาะมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปคริสตัลสีขาวๆด้วยนะครับซึ่งด่านที่มีคริสตัลสีขาวๆตรงเนี้ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะก็คือ monster ในด่านเนี่ยก็จะเป็น monster แบบใหม่ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นพวกของใหม่ๆให้เราด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีรางวัลเฉพาะที่ drop แค่เฉพาะในด่านแบบนี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Fracturing Orb นั่นเองนะครับผมซึ่ง Fracturing Orb อันนี้เนี่ยมันจะสามารถล็อก mod ในไอเทมของเราได้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันถูกเปลี่ยนนะครับเวลาที่เราเอา DY เอา Chaos หรือเอาสกุลเงินใดๆก็ตามนะครับผมเพื่อมารีหา mod ใหม่ๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเวลาที่เราต้องการ craft ไอเทมนะครับหรือต้องการทำไอเทมชิ้นนั้นให้มันมี mod ใหม่ๆที่แบบที่เราต้องการอ่ะเราก็สามารถเอา Fracturing Orb อันเนี้ยมาใช้ในการล็อก mod ไว้ได้นะครับทุกคน mod ที่ถูกล็อกไว้มันก็จะไม่ถูกเปลี่ยนเลยเนาะแต่ว่า mod อื่นๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบดีมากๆเลยนะก็จะทำให้เราหาไอเทมดีๆที่มี mod ดีๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ไม่รู้นะว่า Fracturing Orb อันเนี้ยมันจะ drop ง่ายหรือเปล่านะครับทุกคนทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอคอยนะครับที่เขาปรับใหม่ให้มันน้อยลงนะเหลือแค่1/3แค่นั้นนะครับแต่ว่าหอคอยพวกนี้มันจะโหดขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เพิ่มกลไกพิเศษให้มันมีเยอะมากขึ้นอีก2เท่าเลยนะครับผมยิ่งเราลงแผนที่ tier สูงนะครับแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะมีกลไกที่แบบเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเราใส่แผนที่ tier 15 เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้โบนัสจากแท็บเล็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง4เท่าเลยนั่นเองซึ่ง tower แต่ละอันณตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถใส่แท็บเล็ตได้สูงถึง3ชิ้นแล้วนะครับผมซึ่งเราสามารถเพิ่มช่องพวกนี้ได้จาก mod ของ Waystone หรือว่าจากศิลานั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาก็จะเกี่ยวกับศิลานำทางนะครับผมที่ตอนนี้เวลาที่เราใช้ศิลานำทางเข้าไปฟาร์มเนาะเราจะสามารถตายได้สูงสุดถึง6ครั้งแล้วนะครับถ้าศิลานำทางมันมี mod น้อยๆนะครับเราก็จะเกิดใหม่ได้หลายครั้งนะครับซึ่งถ้าเราตายเนี่ยเราสามารถกลับเข้าไปแผนที่ใหม่ได้เลยโดยที่ศิลาของเราเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับแล้วก็เราสามารถเข้าไปฟาร์มใหม่จากจุดเดิมที่เราค้างอยู่ได้นะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าศิลาของเรามันมี mod เยอะนะครับเรายัด mod หรือว่าเติมศิลาไปแบบ mod เยอะๆเลยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็จะไม่ได้ต่างจากแบบเดิมที่เราเล่นมากเท่าไหร่เนาะที่แบบเราเล่นตายครั้งเดียวแผนที่ก็หายอะไรแบบนั้นเนาะแล้วทีนี้ก็มีอีกเรื่องนึงนะครับที่ ทางทีมงานเขาบอกนะว่าโดนคนบ่นไปเยอะมากๆนะครับทุกคนเขาก็เลยเปลี่ยนให้นะก็คือเวลาที่เราเข้าไปสู้กับพวกบอสใหญ่นะครับ Pinnacle Boss อะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเราตายเนาะเราก็จะถูกหักค่าประสบการณ์หรือว่า EXP นะครับผมบางทีเนี่ยเราก็เข้าไปฟาร์มรัวๆฟาร์มวนเยอะๆเนาะตายทีนึงคือหายแทบจะหมดหลอดอะแทบจะไม่มีโอกาสฟาร์มเวลเลยนะครับผมตรงนี้เขาก็เลยปรับใหม่ให้นะโดยการที่เราสามารถฟาร์มได้ตายได้โดยที่แบบ EXP เราไม่ลดแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเราตายเนาะ EXP เราไม่ลดแต่เวลาที่เราสู้บอสชนะเนี่ยเราก็จะไม่ได้ EXP เช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าเราก็อาจจะไม่สามารถฟาร์ม EXP จากการลงบอสพวกนี้ได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาด้วยก็คือแท็บเล็ตอันใหม่เนาะซึ่งในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะให้ผลที่แตกต่างกันนะอย่างเช่นแท็บเล็ตใน footage นี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราใส่อันเนี้ยเข้าไปในหอคอยได้แล้วนะครับเราจะสามารถวาร์ปเข้าไปเล่นในแผนที่ไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะก็คือแบบบางแผนที่ที่มันไม่เชื่อมกันอ่ะเราไม่ต้องไปวนอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ต้องไปวนเล่นเพื่อที่จะไปเล่นแผนที่นั้นเนาะแต่ว่าเราแค่เอาแท็บเล็ตเนี้ยยัดเข้าไปในหอคอยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถวาร์ปเข้าไปเล่นในจุดนั้นได้เลยนะครับโดยที่ข้าม node ไปได้เลยเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคนไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไปแล้วเลยก็ไม่ต้องหัวร้อนแล้วนะครับว่าจุดเนี้ยเราอุตส่าห์อ้อมมาตั้งนานนะครับกลายเป็นว่าไม่มีเส้นเชื่อมไปให้เล่นซะงั้นอะไรแบบนั้นนะครับผมและก็อีกหนึ่งระบบใหม่ที่ผมสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนผมคิดว่าระบบนี้เข้ามาการ craft ไอเทมการหาไอเทมของเราเนี่ยน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับก็คือระบบผสมไอเทมนั่นเองซึ่งเราสามารถเอาไอเทม2ชิ้นนะครับผมมาผสมกันได้นะแล้วไอเทมที่ถูกผสมออกมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ mod ของทั้ง2ไอเทมนั้นอยู่ในไอเทมชิ้นเดียวนะครับซึ่งมันก็จะทำให้การ craft ไอเทมของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับมีโอกาสให้เราลุ้นได้ไอเทมที่แบบดีๆเยอะมากขึ้นนะครับทุกคนซึ่งอันเนี้ยเท่าที่ผมได้ยินมานะเหมือนคนที่เล่น PoE 1 มาเนาะเขาบอกว่ามันมีวิธีการดูอยู่นะว่าโอกาสที่เราผสมออกมาแล้วจะให้มันเป็น mod นั้น mod นี้เนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราศึกษาให้ดีเราก็อาจจะสามารถ craft ไอเทมดีๆออกมาใช้งานได้ก็ได้นะครับทุกคนและก็ของที่จะใช้ในการผสมเนี่ยจะเป็นไอเทมที่ได้จาก Expedition นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ Expedition เราแทบจะไม่ฟาร์มกันเลยเนาะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับทุกคนแถมไอเทมของรางวัลที่ได้ก็ไม่ดีนะแต่ว่าหลังจากนี้ที่ระบบนี้เข้ามาเนี่ยเราก็น่าจะได้ฟาร์ม Expedition กันเยอะมากขึ้นแล้วนะแล้วทีนี้ในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆที่เหลือนะครับก็จะเกี่ยวกับพวกแฟชั่นหรือว่าแพ็กต่างๆแล้วนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้แล้วเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นของเรามากเท่าไหร่นะครับมันก็อยู่ที่แบบงบของแต่ละคนอยู่ที่ความชอบเลยว่าเราอยากจะได้ไอเทมพวกนี้มาใช้งานไหมอยากจะได้แฟชั่นใหม่หรือเปล่าหรืออยากจะเปลี่ยน hideout ใหม่ไหมอะไรทำนองนั้นนะซึ่งมันก็จะมีพวกไอเทมลูกเล่นต่างๆเนาะที่แบบเราสามารถได้จากการเติมแพ็กเติมเงินซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรายละเอียดของ patch ใหม่เนาะที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วณตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเกมใหม่อีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคือมันแบบมีแต่ของใหม่เยอะแยะมากมายเลยเนาะหลังจากนี้เวลาที่เราเล่นก็น่าจะทำให้หายเบื่อได้เยอะพอสมควรนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆที่เหลือนะครับผมก็น่าจะมี ตามออกมาใน patch note เนาะเห็นเขาบอกว่าจะมีลง patch note ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะก็คิดว่าน่าจะสักประมาณช่วงวันที่ 2 หรือวันที่ 3 นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเกมก็จะมีการอัปเดต patch ออกมาในวันที่ 5 เมษายนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รอติดตามใน patch note อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งรายละเอียดในนั้นเนี่ยน่าจะละเอียดมากกว่านี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ